ถ้าลูกชายที่คุณเลี้ยงดูด้วยความรัก กลับยกมีดขึ้นหมายจะปลิดชีวิตคุณเพียงเพราะทรัพย์สมบัติคุณจะทำอย่างไร คืนนี้ความลับที่ซ่อนอยู่ในบ้านกำลังถูกเปิดเผยพร้อมเสียงกรีดร้องที่ไม่ควรมีใครได้ยิน ลูกชายต้องการทำร้ายแม่ของตัวเองเพราะทรัพย์สมบัติใบหน้ามุย ลมกลางคืนพัดแรงจนหน้าต่างสั่นกระทบผนัง เสียงเสียดสีของกระจกดังแผ่วๆเหมือนเสียงกระซิบจากเงามืด แม่ยืนอยู่ตรงกลางห้องรับแขก ไฟสลัวส่องเพียงครึ่งเดียวของใบหน้า ดวงตาเต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยและความเศร้า เสียงฝีเท้าหนักๆก้าวลงมาจากบันไดไม้ บันไดเก่าเอียดอาดเหมือนกำลังบอกให้หนี แต่แม่กลับยืนนิ่งร่างกายสั่นเล็กน้อย ลูกชายเดินเข้ามาในแสงไฟ แววตาแข็งกระด้างไม่มีความอบอุ่นเหลืออยู่ มือกำมีดแน่นจนเส้นเลือดปูดขึ้นตามแขน กลิ่นสนิมเหล็กจากใบมีดลอยปะปนกับกลิ่นฝุ่นในบ้าน แม่หายใจติดขัดราวกับอากาศรอบตัวกลายเป็นพิษ เขายกมีดขึ้นช้าๆ ราวกับกำลังเพลิดเพลินกับความหวาดกลัวที่สะท้อนในสายตาของแม่ เสียงหัวเราะแผ่วเบาหลุดออกมาจากริมฝีปากลูกชาย หัวเราะที่ไร้ความเมตตา หัวเราะที่เต็มไปด้วยความต้องการเพียงทรัพย์สมบัติ แม่ก้าวถอยหลังจนแผ่นหลังชนกำแพงเย็นเฉียบ สัมผัสแข็งกระด้างของปูนทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้น เส้นเลือดบนขมับเต้นรัวเหมือนกลองแห่งความตาย แสงไฟบนเพดานกระพริบวูบไหว เงาของมีดสะท้อนกับแสงจนวูบวาบเหมือนเปลวไฟแห่งนรก เสียงหัวใจแม่ดังในหูตนเอง ดังชัดกว่าทุกสิ่งรอบตัว ทุกจังหวะเหมือนนับถอยหลังไปสู่ความหายนะ มือของลูกชายยกสูงขึ้นเหนือหัว เงาเคลื่อนทาบลงมาบนใบหน้าของแม่ ราวกับความมืดกำลังจะกลืนกินชีวิตทั้งสิ้นของเธอ เงาของมีดสะบัดวูบ แม่หลับตาลงเพียงเสี้ยววินาที เสียงลมหายใจของเธอขาดห้วง เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ทันใดนั้น เสียงนาฬิกาโบราณที่แขวนอยู่บนผนังดังเกาะ เสียงโลหะกระทบกันก้องกังวานทั่วห้อง ความเงียบแตกสลาย ลูกชายชะงักเพียงชั่วครู่ แววตาแดงก่ำเบิกกว้าง เหมือนถูกใครบางคนสะกดให้หยุดนิ่ง แม่ค่อยๆลืมตา น้ำตาเอ่อคลอแต่สายตาเต็มไปด้วยความสั่นสะท้าน หัวใจยังเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เธอมองลูกชายตรงหน้า ชายหนุ่มที่เธอเลี้ยงดูมาตั้งแต่ยังไม่หัดเดิน บัดนี้กลับยืนถือมีดพร้อมจะพรากลมหายใจเธอ เสียงลมพัดลอดช่องหน้าต่างดังหวิว ม่านเก่าไหวสะบัดเหมือนธงสีดำแห่งความตาย แม่พยายามเอื้อมมือออกไป หวังจะหยุดเขาด้วยสัมผัสเพียงเล็กน้อย แต่ลูกชายกลับถอยห่างดวงตาแข็งกร้าวกว่าเดิม แม่เสียงของเขาแหบพร่า เต็มไปด้วยความเครียดแค้นที่สะสมมานาน ทุกอย่างที่แม่มีมันควรเป็นของฉัน เสียงนั้นก้องสะท้อนในใจแม่ เหมือนค้อนหนักกระแทกซ้ำๆลงบนอก ความเจ็บปวดไม่ได้อยู่ที่คมมีด แต่คือคำพูดของลูกที่เธอรักหมดใจ ลูกชายก้าวเข้ามาอีกครั้ง ฝ่าเท้ากระแทกพื้นไม้จนสั่นสะเทือน เสียงเอียดอัดดังก้องราวกับบ้านทั้งหลังร้องครวญด้วยความหวาดกลัว แม่พยายามพูดเสียงสั่น ลูกอย่าทำแบบนี้ แต่คำพูดเหล่านั้นเหมือนลอยหายไปในอากาศ ไม่มีอะไรหยุดยั้งความมืดในใจของเขาได้ เขายกมีดขึ้นอีกครั้ง เงาโลหะสะท้อนในดวงตาของแม่ ความหนาวเย็นแล่นผ่านสันหลัง เหมือนน้ำแข็งไหลลงสู่กระดูก เสียงหัวใจดังรัว เสียงลมหายใจหอบถี่ เสียงเส้นเลือดเต้นในขมับประสานกับเสียงก้าวเดินของลูกชาย โลกทั้งใบถูกบีบให้เหลือเพียงสองชีวิตในห้อง แม่ที่กำลังหนีไม่พ้น และลูกชายที่ถูกความโลภกลืนกินจนหมดสิ้นมนุษยธรรม ทันใดนั้น สายฟ้าฟาดแสงสว่างเข้ามาทางหน้าต่าง เปรี้ยงดังสนั่นราวกับสวรรค์กำลังตัดสินโทษ เงาของลูกชายทอดยาวบนผนัง เหมือนอสูรตัวใหญ่ที่กำลังคืบคลานเข้ามา แม่สะดุ้งสุดตัว และก่อนที่เธอจะได้เกื้อนเอ่ยคำใด คมมีดเย็นเยียบก็พุ่งตรงลงมาอย่างช้าๆ ราวกับเวลายืดยาวออกไปอย่างไร้สิ้นสุด คมมีดแหวกอากาศลงมา เสียงเสียดโลหะกับลมดังแหลมกรีดหู แม่เบิกตากว้าง ทุกอย่างช้าลงเหมือนถูกแขวนเวลาเอาไว้ เธอได้ยินเสียงเลือดสูบฉีดในหูตัวเอง ดังชัดเจนยิ่งกว่าฟ้าร้อง เสียงหัวใจเต้นถี่จนแทบหลุดออกจากอก กลิ่นสนิมจากใบมีดชัดเจนจนคลื่นไส้ แสงวาบของสายฟ้าผ่านเข้ามาทางหน้าต่างอีกครั้ง ส่องให้เห็นเหงื่อที่ไหลเป็นสายบนหน้าลูกชาย หยดเหงื่อหยดหนึ่งร่วงลงสู่พื้นไม้ กระทบจนเกิดเสียงเบาๆ แต่ในหูแม่มันกลับดังสะท้อนเหมือนระฆังแห่งความตาย แม่เอียงตัวหลบอย่างสิ้นหวัง มีดฟาดเฉียดแก้มไปเพียงเสี้ยวนิ้ว เสียงโลหะปักเข้ากับประตูไม้ด้านหลัง ดังปึก สะเทือนทั้งบ้าน สะเก็ดไม้กระเด็นใส่แขนแม่จนเจ็บแสบ ลูกชายหอบหายใจแรง เส้นเลือดปูดขึ้นตามขมับ สายตาเขาไม่ได้สั่นไหวแม้แต่น้อย กลับยิ่งแข็งกร้าวเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง แม่ทรุดลงคุกเข่า น้ำตาไหลรินปนกับเหงื่อเย็น เธอพยายามเอ่ยเสียงสั่น ลูกนี่คือบ้านของเราไม่ใช่สนามรบ แต่คำพูดนั้นยิ่งทำให้เขากำมีดแน่นขึ้น เสียงเล็บเสียดกับด้ามไม้จนเกิดเสียงกรอบแกรบ เขาก้าวเข้ามาอีกครั้ง ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความโกรธเกรี้ยว ดวงตาวาวโรจน์เหมือนสัตว์ร้ายที่หิวโหย แม่มองขึ้นไป ภาพลูกชายที่เคยวิ่งเล่นในสวน ภาพเสียงหัวเราะใสๆของเด็กน้อยในวันวาน ย้อนกลับมาทำให้หัวใจเธอเจ็บแปลบ แต่ภาพตรงหน้าคือชายหนุ่มที่พร้อมฆ่าเธอเพียงเพราะทรัพย์สมบัติ เสียงลมแรงพัดจนหน้าต่างกระแทกผนัง ม่านปลิวว่อนเหมือนผีเสื้อดำโบยบิน แสงไฟบนเพดานกระพริบถี่ ห้องทั้งห้องกลายเป็นสนามแห่งเงา ทุกเงาขยับไหวราวกับสิ่งมีชีวิต ลูกชายยกมีดขึ้นเหนือหัวอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่การขู่ แต่เป็นการฟาดฟันเพื่อจบทุกสิ่ง เงามีดทอดลงบนใบหน้าแม่ เหมือนตราประทับแห่งความตาย แม่หลับตาแน่น ลมหายใจขาดห่วง เสียงสายฟ้าฟาดดังสนั่นจนแผ่นดินสั่นสะเทือน บ้านทั้งหลังสถานเหมือนจะถล่มลงมา ในเสี้ยววินาทีนั้น เธอรู้สึกถึงความเย็นเฉียบที่กำลังจะสัมผัสผิวหนัง แต่ทันใดนั้นเอง เสียงกรีดแหลมสูงดังแทรกเข้ามาจากชั้นบนของบ้าน เสียงกรีดร้องที่ไม่ควรจะมีใครอยู่ตรงนั้น ลูกชายชะงัก มือที่ถือมีดหยุดค้างกลางอากาศ สายตาเบิกกว้างตกใจจนสั่นเครือ เงามีดสั่นระริกอยู่เพียงไม่กี่เซนติเมตรจากร่างของแม่ บรรยากาศทั้งห้องเปลี่ยนไป ความเงียบโอบรัดจนรู้สึกเหมือนกำลังจมน้ำ เสียงกรีดร้องยังสะท้อนอยู่ในอากาศ เหมือนมาจากที่ว่างเปล่า เหมือนมาจากวิญญาณที่ไม่เคยสงบ แม่ค่อยๆเปิดตา มองลูกชายที่ยังยืนตัวแข็ง แววตาของเขาเต็มไปด้วยความสับสน และในวินาทีนั้นเอง ความมืดในบ้านกลับหนักหน่วงยิ่งกว่าเดิม เหมือนกำลังซ่อนความจริงบางอย่างที่น่าหวาดกลัวกว่าความตาย เสียงกรีดร้องยังดังก้องสะท้อนอยู่ตามผนังบ้าน ยาวนานและเจ็บปวดจนทำให้ขนลุกชันทั่วร่าง แม่หายใจติดขัดมองรอบตัวอย่างสับสน สายตากวาดผ่านเงามืดที่กำลังเต้นไหว เหมือนใครบางคนกำลังเดินวนอยู่รอบห้อง ลูกชายยังคงชูมีดค้าง แขนสั่นระริกราวกับมีกำลังบางอย่างมาฉุดรั้ง เหงื่อไหลอาบใบหน้าเป็นทาง ริมฝีปากขบแน่นจนเลือดซึม เสียง เสียงใครกันเขาพึมพำเบาๆ น้ำเสียงแตกพร่าเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แววตาที่เคยแข็งกระด้างกลับเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก เขาหันมองไปทางบันไดที่ทอดขึ้นสู่ชั้นบน บันไดไม้เก่าเอียดอาดเอง เหมือนมีฝีเท้ากดลงมาทีละก้าว เสียงหนักแน่นแต่ไม่มีร่างปรากฏ เงาบางอย่างทอดยาวลงมาตามขั้นบันได ไม่ใช่เงาของคนในห้อง แต่เป็นเงาที่ดำสนิทหนักหน่วงและขยับไหวเหมือนมีชีวิต แม่ยกมือปิดปากน้ำตาไหลพราก ความหนาวเย็นแผ่กระจายทั่วทั้งตัว ลมหายใจออกมาเป็นไอขาวในความมืดสลัว หัวใจเต้นแรงจนเจ็บไปทั้งอก ลูกชายถอยหลังสองก้าว มีดในมือเริ่มสั่น ดวงตาเบิกกว้างราวกับเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น เขากระซิบเสียงสั่นพ่อ คำพูดนั้นทำให้แม่ตัวชา เพราะสามีของเธอเสียไปแล้วนับสิบปี และเสียงที่ได้ยินเมื่อครู่ คือเสียงกรีดร้องในคืนที่เขาเสียชีวิต คืนที่บ้านหลังนี้เต็มไปด้วยเลือด ทันใดนั้น ไฟบนเพดานดับพรึบลงอย่างกระทันหัน ทั้งห้องมืดสนิทเหลือเพียงแสงวาบของสายฟ้านอกหน้าต่าง ส่องให้เห็นเงาดำขนาดใหญ่กำลังยืนอยู่หลังลูกชาย เงานั้นก้มตัวลงใกล้หูของเขา ราวกับกำลังพูดอะไรบางอย่างที่ไม่มีใครได้ยิน ลูกชายกรีดร้องออกมาสุดเสียง เสียงก้องกังวานจนหน้าต่างสั่น มือที่ถือมีดปล่อยหลุดลงพื้น โลหะกระแทกไม้ดังสนั่นสะท้อนก้องไปทั่วบ้าน แม่ตกใจสะดุ้งสุดตัว รีบขยับถอยชิดกำแพง หัวใจเต้นแรงรัวเหมือนกำลังจะระเบิด แววตายังคงจับจ้องไปที่ลูกชาย ซึ่งตอนนี้ยืนแข็งทื่อร่างสั่นเหมือนถูกใครจับตรึงไว้ เงาดำนั้นค่อยๆละลายหายไปในความมืด เหลือทิ้งไว้เพียงเสียงกระซิบเย็นยะเยือกลอยวนอยู่ในอากาศว่า ความโลภจะฆ่าเจ้าเอง ลูกชายทรุดฮวบลงกับพื้น ดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ปากยังคงขยับพูดอะไรบางอย่างที่แม่ฟังไม่ออก เหมือนกำลังคุยกับใครที่ไม่มีตัวตน แม่มองภาพตรงหน้า หัวใจทั้งเจ็บปวดทั้งสั่นสะท้าน เธอรู้แล้วว่า สิ่งที่ทำให้ลูกชายเปลี่ยนไป อาจไม่ใช่เพียงแค่ความโลภ แต่เป็นเงามืดจากอดีต ที่กลับมาทวงคืนทุกสิ่งในบ้านหลังนี้ แม่พยายามยันตัวลุกขึ้น ขาของเธอสั่นจนแทบไร้เรี่ยวแรง มือเย็นเฉียบเหมือนถูกจุ่มในน้ำแข็ง แต่หัวใจยังผลักดันให้ก้าวเข้าไปหาลูกชายที่นอนคุกเข่ากับพื้น เสียงหอบหายใจของเขาหนักหน่วง เหมือนคนกำลังถูกบีบคอโดยสิ่งที่มองไม่เห็น ตาเบิกโพลงม่านตาสั่นไหว ปากพร่ำพึมพำคำเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า อย่าเอาไป อย่าเอาไป แม่ยื่นมือสั่นเทาแตะบ่าของลูก สัมผัสนั้นเหมือนดึงเขากลับมาสู่ความจริงเพียงชั่วครู่ เขาหันมามอง สายตาเต็มไปด้วยความสับสนและแววแห่งความกลัวสุดขั้ว แต่ทันใดนั้นเงามืดก็พุ่งแทรกผ่านหลังเขา เย็นยะเยือกจนแม่ต้องสะดุ้งถอยหลัง เงานั้นแผ่กระจายไปทั่วห้อง เคลื่อนไหวเหมือนหมอกหนาทึบ แต่มีเสียงกระซิบเป็นร้อยเสียงดังผสานกัน เสียงต่ำเสียงสูงเสียงหัวเราะเสียงร้องไห้ เสียงทั้งหมดดังประสานเหมือนพิธีกรรมโบราณ ลูกชายกรีดร้องอย่างเจ็บปวด มือกุมศีรษะจนเส้นเลือดผุด เล็บข่วนผิวหน้าตนเองจนเลือดไหลเป็นทาง แม่ร้องเรียกชื่อเขาด้วยเสียงสั่น แต่น้ำตาที่เอ่อคลอทำให้มองเห็นเพียงภาพเบลอ เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ คำพูดนั้นชัดเจนขึ้นทีละน้อย เลือดแลกทรัพย์สมบัติ เลือดแลกทรัพย์สมบัติ แม่ทรุดตัวลงกับพื้น ใจเต้นแรงจนหูอื้อ ความจริงค่อยๆกระจ่างในความคิด บ้านหลังนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากความสุข แต่ถูกสร้างบนเงาของความตาย คืนที่สามีของเธอสิ้นใจ เสียงกรีดร้องนั้นไม่เคยหายไปจากกำแพง ลูกชายค่อยๆหันหน้ามาหาแม่ แววตาไม่ใช่ของเขาอีกต่อไป ดวงตาขาวโพลนสะท้อนแสงฟ้าแลบ ริมฝีปากยกยิ้มผิดรูป น้ำเสียงแหบต่ำหลุดออกมาจากลำคอว่า เจ้าก็รู้ดี ทรัพย์สมบัติไม่เคยเป็นของใคร แม่ตัวแข็งทื่อ ขนุกชั่นทั่วสรรพาง เธอถอยหลังจนชนตู้ไม้เก่า เสียงของตู้สั่นสะเทือน ประตูตู้เปิดออกเองอย่างเชื่องช้า ภายในตู้มืดมิด แต่กลับมีแสงวูบวาบสีแดงสลัว เหมือนเปลวไฟที่กำลังลุกไหม้ภายใน พร้อมกับกลิ่นคาวเลือดที่โชยออกมาแรงจนแทบอาเจียน ลูกชาย หรือบางสิ่งในร่างลูกชาย ค่อยๆลุกขึ้นยืน เสียงข้อต่อกระดูกดังกรอบแกรบ เงาของเขาขยายใหญ่ขึ้นบนผนัง บิดเบี้ยวจนไม่เหมือนมนุษย์อีกต่อไป แม่ก้าวถอยชิดกำแพง ลมหายใจรัวถี่ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนกำลังจะฉีกออกจากอก แสงฟ้าแลบส่องเข้ามาอีกครั้ง เผยให้เห็นดวงตาสีดำสนิทที่จ้องตรงมา และในวินาทีนั้นเอง เสียงกระซิบทั้งหมดเงียบลง เหลือเพียงเสียงเดียว เสียงที่แหลมสูงเหมือนมาจากใต้ดิน กระซิบชัดถ้อยชัดคำว่า ถึงเวลาชดใช้แล้ว แม่ตัวสั่นจนแทบยืนไม่อยู่ เสียงนั้นก้องอยู่ในหัว คำว่าถึงเวลาชดใช้แล้ว เหมือนค้อนเหล็กทุบซ้ำลงบนหัวใจ บรรยากาศในห้องเริ่มบิดเบี้ยว อากาศหนาวเหน็บจนกระดูกสั่น แต่กลับแทรกด้วยกลิ่นคาวเลือดและควันไฟ กลิ่นเหล่านี้รุนแรงจนแม่ต้องยกแขนขึ้นปิดจมูก แต่ก็ไม่อาจกันความสยดสยองที่กำลังคลืบคลานเข้ามาได้ ลูกชาย อสิ่งที่สิงในตัวเขา หัวเราะต่ำๆในลำคอ เสียงหัวเราะขาดขาดหายหาย เหมือนคนกำลังสำลักควัน เลือดคือคำตอบเลือดของเจ้าเท่านั้น ดวงตาของเขากลายเป็นสีดำสนิท ไม่มีแสงแห่งมนุษย์หลงเหลือ ริมฝีปากแสแย่ยิ้มกว้างจนผิดรูป ฟันขาววาวสะท้อนแสงสายฟ้า แม่ถอยจนหลังชิดกำแพง มือควานหาสิ่งใดก็ตามที่จะใช้ป้องกันตัว ปลายนิ้วสัมผัสกับแจกันเก่า เธอคว้ามันแน่นแม้แรงที่เหลือจะมีเพียงน้อยนิด ลูกชายก้าวเข้ามา ทุกก้าวทำให้พื้นไม้สั่นสะเทือน เสียงเอียดอาดดังเหมือนโซ่ล่ามผี เงาของเขาขยายยาวราวกับสัตว์ร้ายกำลังคืบคลาน แม่กัดฟันแน่น น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอร้องเสียงสั่นนี่ไม่ใช่ลูกของฉัน คำพูดนั้นก้องสะท้อนอยู่ในห้อง แต่เสียงหัวเราะตอบกลับมาดังยิ่งกว่า ไม่ใช่ลูก แต่เป็นสิ่งที่เจ้าสร้างขึ้น เสียงนั้นก้องประสานกับเสียงอีกหลายเสียง เหมือนทั้งอดีตและปัจจุบันมารวมกันในร่างเดียว แม่เงยหน้ามองเพดาน ไฟที่ดับไปกลับเริ่มส่องแสงวูบวาบ หลอดไฟกระพริบเหมือนหัวใจที่กำลังจะหยุดเต้น แสงวาบนั้นเผยให้เห็นรอยเลือดเก่าๆบนกำแพง รอยที่เธอคิดว่าเคยลบหายไปนานแล้ว แต่บัดนี้กลับปรากฏชัดเหมือนเพิ่งเกิดขึ้น แม่ทรุดลงกับพื้น เสียงหัวใจเต้นถี่จนแทบขาดใจ ภาพความทรงจำในอดีตถาโถมกลับมา คืนที่สามีของเธอสิ้นใจด้วยเสียงกรีดร้อง เลือดนองเต็มห้องเดียวกันนี้ และลูกชายที่ยังเล็กยืนอยู่ตรงมุม ร้องไห้จนน้ำตาเปียกเสื้อ แม่กัดริมฝีปากจนเลือดซึม เธอเริ่มเข้าใจสิ่งที่เงาดำกำลังพูดถึง ความลับที่ซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้ไม่เคยตาย และตอนนี้มันกำลังเรียกร้องค่าตอบแทน ลูกชาย อสิ่งที่ครอบงำเขา ยกมือขึ้นชี้ตรงมาที่แม่ ปลายนิ้วสั่นไหวราวกับจะจะทะลุอากาศ เลือดของเจ้าคือกุญแจเปิดทาง ทันใดนั้น ประตูตู้ไม้เก่าที่เปิดค้างอยู่ เปลวไฟสีแดงกลับลุกโชนแรงขึ้น เสียงหวีดร้องของวิญญาณดังออกมาจากข้างใน ผนังทั้งห้องสั่นสะเทือน เหมือนกำลังจะพังทลาย แม่ยกแจกันขึ้นสูง มือสั่นแต่เต็มไปด้วยแรงฮึดสุดท้าย เสียงหัวใจดังก้องในหู โลกทั้งใบเหลือเพียงเธอและสิ่งชั่วร้ายที่อยู่ตรงหน้า เธอตะโกนออกมาสุดเสียง เสียงที่แหลมแตกจนสะท้อนทั้งบ้าน ก่อนจะฟาดแจกันลงกับพื้นอย่างแรง เศษแก้วกระจายวับวาว และในวินาทีนั้นเอง เสียงกรีดร้องจากตู้ไม้ดังสนั่น ดังจนบ้านทั้งหลังสั่นสะท้านเหมือนกำลังจะถล่มลงมา บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือน เสียงหวีดร้องจากตู้ไม้ดังสะท้อนจนแก้วหน้าต่างร้าวเป็นเส้น ไฟฟ้าดับสนิทความมืดเข้าครอบงำทุกมุมห้อง แม่หลับตาแน่น รอคมมีดรอเงามืดรอความตายที่คิดว่าหนีไม่พ้น แต่เงียบ เงียบจนได้ยินเพียงเสียงลมหายใจหอบเหนื่อยของตนเอง เมื่อเธอลืมตาขึ้น ลูกชายนอนหมดสติอยู่บนพื้น มีดตกห่างออกไปหลายก้าว เงาดำที่เคยปกคลุมห้องหายไปเหมือนไม่เคยมีอยู่ ประตูตู้ไม้ค่อยๆปิดลงเอง เสียงแอดเบาๆเหมือนปิดผนึกความลับกลับเข้าไป ไฟบนเพดานกลับมาส่องแสงอีกครั้ง แต่เป็นแสงสลัวอ่อนโยนไม่ใช่แสงสั่นไหวที่น่าหวาดกลัวอีก แม่ค่อยๆคลานไปหาลูกชาย เธอแตะที่ใบหน้าของเขา สัมผัสอุ่นและอ่อนโยนกลับคืนมา ไม่มีแววตาดำสนิทไม่มีเสียงกระซิบในหู มีเพียงเด็กชายที่ครั้งหนึ่งเธอเคยอุ้มกล่อมให้หลับ น้ำตาของแม่ร่วงลงบนแก้มเขา ราวกับชะล้างความมืดออกไปทีละหยด เธอเอ่ยเสียงเบาสั่นเครือแต่เต็มไปด้วยความรัก แม่จะไม่ยอมเสียลูกไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ลมกลางคืนที่พัดผ่านหน้าต่างเข้ามาเริ่มสงบ ม่านหยุดไหวเงาในห้องหยุดเต้น บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงร้องโหยหวนกลับเงียบสงัด เหลือเพียงเสียงนาฬิกาเดินต่อไปอย่างช้าๆ แม้แม่ยังไม่รู้ว่าเงามืดได้จากไปจริงๆ หรือเพียงแค่หลบซ่อนรอเวลาที่จะกลับมา แต่เธอก็สาบานกับตัวเองในค่ำคืนนั้น ว่าจะปกป้องลูกชายไว้ด้วยเลือดและลมหายใจ ต่อให้ต้องเผชิญกับความมืดที่น่าสะพรึงที่สุดก็ตาม และเมื่อรุ่งเช้าแรกมาถึง แสงแดดส่องผ่านหน้าต่างเข้ามา ความอบอุ่นปัดเป่าความหนาวเหน็บออกไปจากบ้าน แม่กุมมือลูกชายที่ยังหลับสนิทไว้แน่น เธอรู้เพียงอย่างเดียว ตราบใดที่ความรักยังมีอยู่ เงามืดใดก็ไม่อาจพรากครอบครัวนี้ไปได้อีก